สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยของวันที่ 22 เดือน 2 2565 นะคะ เป็นชุดโค้งสุดท้ายมัดรวมนะคะ ในงวดของวันที่ 22 ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็มีคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบเราค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเนาะ เพราะว่าแนวทางที่สาวโอนคำนวณก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางชุดโค้งสุดท้ายฮานอยวันนี้รวยๆปังๆนะคะ ก่อนไปรับชมสาวโอนฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะ ที่สาวโอนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาดูตัวเด่นกันก่อนนะคะ ตัวเด่นในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ที่สาวโอนให้ไปเนาะ สาวโอนชอบ 4 แล้วก็ 3 นะคะ ในตัวฟันวันนี้นะคะ ในตัวฟันก็ฟันที่ 4 ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวเด่น ในตัวเน้นนะคะก็จะมี 4 คู่ก็จะมี 43 41 01 79 นะคะสำหรับ ตัวกันนะคะก็จะเป็น 78 82 03 10 นะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยววงกลมให้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เป็นตัวที่สาวโอนชอบนะคะ ก็จะชอบในชุดเน้นเป็น 43 นะคะ แล้วก็ 41 ในชุดกันนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ 78 นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ